ชนาธิปขาแทบหัก ทัวร์ไทยแห่ถล่มแข้งอิรักจอมถ่อย อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าที่เหล่าบรรดาแฟนบอลทีมชาติไทยต่างพากันพูดถึงในชั่วข้ามคืน สำหรับควันหลงเกมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอิรัก โดยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลัง โดยเป็นจังหวะที่โมฮานาดอาลีซามาลีหมายเลขสิบของทีมชาติอิรัก เข้าสกัดใส่ชนาธิปสรงกระสินธ์ของทีมชาติไทยอย่างน่าเกลียดจนโดนไล่ออก และยังกลายเป็นประเด็นร้อนในกลุ่มแฟนบอลและโลกออนไลน์ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของรอบชิงชนะเลิศ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอิรัก โดยเป็นจังหวะที่โมฮานาดอาลีซามาลีผู้เล่นเบอร์สิบของอิรักเข้าสกัดอย่างรุนแรงและอย่างบ้าคลั่งใส่ชนาธิปสรงกระสินธ์ จนทำให้ได้รับใบแดงไล่ออกจากสนามทันที และจะตามมาด้วยความชุลมุนก่อนเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของอิรักด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจบเกมครับมีแฟนบอลชาวไทยเป็นจำนวนมากบุกไปถล่ม เฟซบุ๊ก ของโมฮานาดอาลี โดยหลายคนด่าทอด้วยถ้อยคำที่ต้องเซ็นเซอร์ ส่วนแฟนบอลบางรายก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับจังหวะปัญหาที่เกิดขึ้น พร้อมกับตำหนิการกระทำของแข้งถ่อยรายนี้ว่า เป็นการทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพอย่างชัดเจน ด้านชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับให้สัมภาษณ์หลังโดนสอยจนตัวปลิวว่า เล่นฟุตบอลมาไม่เคยโดนเจตนาทำร้ายขนาดนี้ โชคดีที่ไม่เจ็บเกี่ยวกับเอ็น ตอนแรกก็โกรธ แต่ก็คิดว่าเขาน่าจะรู้สึกผิด อาการของผมไม่หนักมาก แต่ต้องตรวจละเอียดอีกครั้ง ขณะที่มาซาดาดะอิชิอิให้สัมภาษณ์หลังเกมคิงคัพรอบชิงชนะเลิศที่ไทยแพ้อิรักศูนย์ต่อหนึ่ง โดยวิจารณ์จังหวะที่ผู้เล่นอิรักตั้งใจเตะชนาธิปว่าเป็นพฤติกรรมสุดเลวร้าย และไร้คลาสมาก และรุนแรงเกินไปสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ พร้อมกับเสริมว่าทีมไทยเล่นเกมรับเยอะเกินไปในครึ่งแรก ครึ่งหลังทำได้ดีขึ้นและขอบคุณแฟนบอลและทุกฝ่าย ที่สนับสนุนการทำงานของทีมชาติไทย นอกจากนี้ครับสุภโชคสารชาติยังออกมากล่าวเกี่ยวกับจังหวะที่เกิดขึ้นว่าผมว่ารับไม่ได้นะ ในความรู้สึกของผมก็คือมันไม่ได้เล่นบอลนะครับ ใครเห็นผมว่าก็ต้องรู้สึก เท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยที่นั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์ถึงกับทนไม่ได้ต้องตะโกนด่าเป็นภาษาอิรัก พร้อมชูนิ้วกลางให้เป็นของขวัญ โดยลีซอร์กล่าวว่าตอนนั้นเลือดขึ้นหน้ามากทำอะไรโดยไม่รู้ตัวเลยรู้แค่ว่านาทีนั้นอยากระบายอะไรสักอย่างเพราะรับไม่ได้กับการกระทำของผู้เล่นอิรัก ตอนนั้นผมรู้สึกโกรธมากถ้าผมเป็นนักฟุตบอลอยู่ในสนามก็คงไม่ยอมเหมือนกันและถ้าน้องๆผมโดนผมก็ต้องเอาเรื่องอยู่เฉยไม่ได้แน่แม้จะโดนด่าก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงรับรางวัลหลังจบเกมเลบินซูลากานักเตะทีมชาติอิรักที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในศึกไทยลีกหนึ่งกับการท่าเรือ เอฟ ซี ได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอาการของชนาธิป ถือว่าเป็นการแสดงความมีน้ำใจนักกีฬาเป็นที่น่าประทับใจเลยทีเดียว อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจแล้วกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ